แถมบักใหญ่เลยจ้าพี่น้อง
อื้อหือ โอ้โห
แถมน้ำ
อื้อหือ แถมซดน้ำอีก
สวัสดีจ้า อยู่กับจังซี่กะแซ่บเด้อจ้า วันนี้น้องอาน่าก็สิมากินบักม่วงอีกแล้วเด้อจ้า พี่น้อง
สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ กับน้องอาน่าเด้อจ้า
น้องอาน่าสิซิมแจ่วก่อนนะจ้า อร่อย
ใส่ข้าวคั่วบ่ ปรุงอีกบ่ พอแล้วบ่ พอแล้วก็พอ มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มื้อนี้บักม่วง ใส่หัวหอมไปพี่น้อง
นี่ของน้องอาน่าจ้ะ น้องอาน่าสิฉีกไป
แม่กับลูกผู้ละแจ่วผู้ละถ้วยเด้อจ้ะ ของอาน่าบ่ใส่บักพริก ของแม่ใส่ต่อนปลาแดกนำคือเก่าพี่น้อง สีกปลาแดกใส่ก่อนจ้ะ มันมีก้าง สีกก้างออกก่อน
แยะ มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า แล้วก็กินด้วยจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง
มาตุ้ยนำกันพี่น้องนี่จ้ะ คักอยู่พี่น้อง
มดออกไป ออกไป มด
แจ่วพี่น้องเอ้ย คัก
ยัมมี่ ก็จิ้มเข้าไปจ้ะ
สับโปะดูพี่น้อง มาจ้ะ คัก แซ่บบ่ พี่น้อง ต่อน
ไป โอ้ ชิ้นนี้ใหญ่มากทุกคน
คักหลายพี่น้องเอ้ย
น้อง มื้ออื่นนะจ๊ะ น้องน่าสิไปเที่ยว
ไปเที่ยวไส
บ่บอกจ้ะ
<laughs> คุ้ยเอาพี่น้องเอ้ย คักพี่น้อง คัก แซ่บ แม่เธอแม่ชิมของลูกแซ่บบ่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ของน้องอาน่าก็แซ่บ ลมเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้อง คือลมหนาวสิเอามาส่งแหละ ดูดทอดมือไป ไป
นี่ด้วยจ้าพี่น้อง อันนี้ เบิ่งจ้าพี่น้อง เดี๋ยวน้องอาน่า ว้าว Amazing.
เป็นแนวใด
แดดเริ่มจ้าแล้วพี่น้อง
แซ่บหลาย
เดี๋ยวน้องแอนนาแถมด้วยจ้า เดี๋ยวน้องแอนนาแถมจ้า แถมบักใหญ่เลยจ้าพี่น้อง
เอา จิ้ม อื้อหือ โอ้โห
น้องแอนนาแถมให้บักใหญ่จ้ะ
เป็นจั่งใด แถมบักใหญ่แล้วนะ
แซ่บ แล้วก็แถมน้ำ
อื้อหือ แถมซดน้ำอีก
แถมให้สองจ้ะ สำหรับคลิปนี้น้องแอนนาก็ต้องขอลาตัวไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
เลิฟเลิฟ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง